แต่แต่งวดล่าสุดนี่มันสามงวดติดต่อกันแล้วครับ
สามงวดติดต่อกันสองตัวหรือสามตัวครับพ่อ
สองตัวครับงวดงวดงวดสองหนึ่งกับสามแปดก็ถือทั้งหมดด้านล่างครับ
โอ้เลข
เอ๊ะ
เลขพ่อนี่คือบนล่างใช่ไหมครับ
ครับผมเอ็นแบบแบบงวดชี้ชี้มันมันมันถือแค่ข้างบนครับ
ครับ
งวดงวดงวดเนี่ยมาถือทั้งบนทั้งล่างนี่ครับ
อ๋อติ
ชี้สามกับหกหนึ่งเนี่ย
ป้าสูตรของพ่อพ่ออยู่ที่ไหนครับชัยภูมิเหรอครับพ่อ
อยู่อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินี่ครับ
ป้าถูกถูกคักเนาะพ่อเนาะสูตรเป็นสูตรเหรอครับพ่อ
นี่มันมีสูตรสามตัวสูตรหกตัวสูตรสองตัวสูตรสองตัวมันตัวก็มีครับ
โอ
เดี๋ยว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนตัวอย่างเบื้องก่อนนะครับที่เมื่อที่แล้วมาเนี่ย
อะ ครับผม
เดี๋ยวผมที่บอกเตรียมเตรียมจดได้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมกระดาษก่อน
ครับ
สูตรใช่ไหมพ่อนี่
ครับสูตรคำนวณสดๆเลยนะครับงวดทุกงวดนะครับ
โอ้คำนวณสดๆเลยเหรอครับ
อืมบ่เคยพลาดบ่จ้า
แบบแบบแบบว่าสูตรสำเร็จก็มีครับล็อกสำเร็จก็มี
โอ้มีล็อกสำเร็จด้วย
หมายหมายความว่าจั่งใดค่ะ
แบบว่าใช้ใช้ได้ตลอดไปเลยครับเนี่ย
อ๋อใช้ใช้ได้ตลอดชีพเหรอครับพ่อ
โอ้
ครับ
เอานำแหน่เป็นหยังหลายตัวบ่ล็อกตลอดชีพเนี่ย
ว้าว
มันมันต้องหาตัวตัดอีกครับ
ครับ
แบบว่าเขาให้เป็นคนเป็นโครงสร้างไว้เลยนะครับ
ก็คือว่าใช้ได้ทั้งปีทั้งชาติเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ มันมันมีแบบสำเร็จแบบคำนวณสดๆก็มีงวดทุกงวดนะครับ มันมีหลายวิธีครับ
อ๋อ อันอันไหนแม่นกว่ากันครับพ่อครับ
มันมันก็ใช้ได้อยู่ที่สุดสำเร็จกันไหนครับ ว่าแต่เขาหาตัวตัดได้
อ๋อ อยากอยากได้ที่แม่นๆนะครับพ่อ สูตรสูตรไหนครับพ่อ
เดี๋ยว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 เอาเอางวดที่แล้วมามันมีแปดคู่นะครับ เตรียมจดนะ
งวดงวดไหนพ่อ
งวดที่แล้วมาน่ะเอาให้เบิ่งตัวอย่างงวดเดียวครับวันนี้มาเอางวดไหมบ่เนี่ย
พอลองไล่เบิ่งก็ได้
เอาพ่อพ่อลองไล่ดูก็ได้ครับ
มีมันมีสี่สามสี่แปด
ครับศีรษะ
เขียนไว้ด้วยครับด้วย
ครับ
โอ้ เข้าตรงๆ
สี่สี่หนึ่งกับสี่เก้า
ครับ
หกแปดหกเก้า
ครับ
หกสามหกหนึ่งเนี่ยมีมีเท่าไหร่ครับงวดที่แล้วมาเนี่ย
อืมบ่หลายหางตัวนี้
โอ้ไม่หลายหางนะพ่อเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันสามตัวมันชุดมันมันมาสองตัวก็มีนะครับงวดแล้วมามันมันมีสูตรหนึ่งอีก
ครับ
หนึ่งศูนย์หกเนี่ยครับ มันออกหกหนึ่งเนี่ย
ครับ
นี่งวดนี้จังหน่อยโสเนี่ย
งวดนี้ไม่หลายหาง
งวดแล้วมา งวดงวดแล้วมามันเป็นที่สูตรหนึ่งสองตัวมันตัว
ครับ
สามแปดสูตรหนึ่งสามแปดสูตรหนึ่งสี่เก้าสูตรหนึ่งหกหนึ่งเนี่ยมันออกหกหนึ่งสูตรเนี่ยครับ
อา
ใช้สองสูตรทั้งถึงนี่มันออกสี่สามพอดีเนี่ย
โอ
บ่ต้องก้ลับ
คือ
สูตรพ่อบ่ต้องกลับ
มันมันที่ได้แปดชุดซุ้มเนี่ย
คือสูตรพ่อนี่ไม่ต้องกลับเหรอครับผม
มันที่ได้แปดชุด ครับบางบางงวดก็ตรงบางงวดครับ
อ๋อมีกลับด้วย
ครับ
แต่
ว่าเอาเบิ่งเบิ่งงวดนี้นะครับวันเนี้ยงวดงวดวันที่สิบหกเนี่ย
ครับผมพร้อมแล้วครับพ่อ
มีหนึ่งห้าสองห้าครับ
เดี๋ยวนะพ่อนะหนึ่งห้า
ครับ
สองห้า
เข้าสองเข้าสาม
เก้าสองเก้าสาม
หนึ่งสี่ศูนย์สี่มีเท่านี้ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์สี่
ตัวตัวตัวนี้เห็นมีสองคู่ครับ
ครับ
มันมีสองห้าเข้าสามเนี่ยตัวนี้ครับ
สองห้ากับเก้าสามตัวเน้น
แต่ว่าถ้าจะให้ให้พี่น้องซื้อขันไปหมดเลยครับเด้อ
กลับ
ชื่อชื่อ
กัน
กลับด้วยนะพ่อเนาะ
ครับผม
แล้วชุดสามตัวมีไหมครับพ่อ
ตามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมันมันยากนะอยู่มันที่บ้านเขาเนี่ยครับมืออื่นเนี่ยบ้านเขาปลูกนะปังเนี่ยครับ
โอ้ปลูกนาปังอีกแล้วครับพ่อโอ้ขยันเนาะ
ลูกลูกลูกเขาไปเที่ยวกรุงเทพครับบ่มีคนเห็นให้ดิ
โอ้
อยู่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 ด้วยกับแม่ยายสองคนเนี่ยครับ
ครับ สูตรนี้ทำมานานแล้วเหรอครับพ่อ
โอ้ทำมาแต่สมัยเป็นหนุ่มครับ
ว้าว
บ้านลูกคือไสนะครับ
<laughs> ผมอยู่อุดรครับพ่อครับ
อยู่อำเภอหนองหานบ้านน้องเขยก็อยู่หนองหานคนนึง
โอ้ เอาสูตร
อยู่อำเภอเนี่ย
สูตรสูตรของพ่อนี่คือทำมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆแล้ว
ครับ
กี่
แต่แต่สมัยบวชอยู่พุ่นครับ
สมัยบวช
สมัยบวช
ครับอยู่อยู่อำเภอเดหนองหานพวกลูกอ่ะ
อำ
อำเภอหนองหานเลยค่ะ
อำเภอหนองหานครับพ่อ
เอ๊ะแม่บ้านเดี๋ยวบ้านน้องเขยเนี่ยว่าบ้านน้องเขยคนนึงน้องเขยลากอยู่หนองหานแล้วไม่ได้ทำถึง
อ๋อ ครับผม อ่า พ่อครับ ไอเลขของเรานี่คือบนล่างใช่ไหมครับพ่อ
ครับบนล่างมันมัน
บนล่างกลับด้วย
แต่นะตัวตัวตัวนี่ก็มีมันมันหลักร้อยมันกำลังให้ให้มันเล่างานกันเนี่ยครับมันท่านเล่างานเนี่ย
ครับผม ก็คือว่าถูกมาแล้วเนี่ยคือสามงวดนะพ่อเนาะ
เมื่องวดล่าสุดสามงวดครับ
สามงวดนะครับ ก็คือว่าเข้าตรงๆ หรือว่ากลับด้วยพ่อที่สามงวดเนี่ยครับ
สามสามงวดแล้วอันสองสองหนึ่งมัน มันเข้าอีกสูตรหนึ่งกับสามแปดเข้าอีกสูตรหนึ่ง
ครับ
ขัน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 เขาเอามาเอามาเป็นโค้งสร้างมันก็ตรงพอดีนะครับ
ครับผม
ไม่ได้กลับตัวมันกลับในโจแล้วครับ
โอ้
เข้าใจเลยพวกลูกอ่ะ
เข้าใจอยู่ครับพ่อครับ มันมีหลายสูตรนะพ่อเนาะ
ว่าหลายพวกสูตรนี่ครับ
ครับ ก็เลยมาประกบกันเหลือแค่อ่าหกหางใช่ไหมพ่องวดนี้
เอองวดนี้งวดก้อนมันเหลือแปดครับเนี่ย
อ๋อทุกทุกทุกครั้งจะมีแปดหางแต่รอบนี้พิเศษหน่อยมีแค่หกหาง
ครับลังลังแบบว่าโครงสร้างมันมีโครงสร้างชุดหนึงอีกยี่ห้ายี่ห้าคู่นี่มันที่ถือตลอดปีแล้วครับผิดก็ผิดหน่อยครับ
อ๋ออ๋อจะจะมีสูตรยี่สิบห้าหางอีก
ยี่ห้าหางสิบสิบสองหางก็มีครับ
โอ้มีหลายสูตรนะพ่อเนาะแต่แต่แต่ว่าสูตรที่พ่อให้ลูกมานี่หกหางคือเด่นที่สุดแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ครับนี่แหละนี่แหละแบบแบบว่าคัดมาแล้วครับ
โอ้อันนี้คือคัดมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับผมก็ทำมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆนะพ่อเนาะก็สี่สิบห้าสิบปีได้ไหมพ่อ
เดี๋ยวนี้อายุย่างของหกสิบเจ็ดปีนี่เลยครับ
หกสิบเจ็ดแล้วเนาะ
โอ้
ก็คือว่าทำ
ครับ
พ่อถูกแน่บ่
มาสี่สิบห้าสิบปีได้ไหมพ่อ
พูดแล้วครับ สมัยอายุยี่สิบกว่าปีเพิ่งครับ
โอ้สี่สิบห้าสิบปีถือว่าไม่ธรรมดานะทำสูตรนี้นะพ่อเนาะ
พ่อถูกแน่บ่
พ่อถูกบ่อยไหมครับพ่อ
ครับ แบบว่าแบบว่าคันคันมีคนมาหาเขาได้บอกคันคนบ่มีมาหาแนวแนวแนวอยู่ตรงนาคนเดียวเลยครับ หลายปีแล้ว
อ๋อ ก็คือว่าบอกเขาอย่างเดียว
ครับ แบบว่าบ่เคยมาลงใช่เห็นเห็นในโทรศัพท์เลยอยากให้ลูกลงให้เบิ่งนะครับเนี่ย
ว้าว
อ๋อ
<laughs> อันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมพ่อ
นอนนาบ่พ่อ
แบบแบบว่าถ้าถ้าพี่น้องคนไหนต้องการสูตรเรียนรู้สูตรให้ให้ให้โทรมาหาเด้อที่บอก
โอ
อ่ะเอาว่าว่ามาว่ามาพ่อ
้
เอาเผื่อ FC อยากเรียนสูตรด้วย
เบอร์โทรใด
ครับเบอร์เบอร์เบอร์ของฉันหรือเบอร์ของผมครับ
เบอร์อะไรครับพ่อครับ พ่อบอกมาเลยครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าสาม
ครับผม
สี่แปดหนึ่ง
ครับผม
สี่แปดหนึ่งแปดสี่เข้าเข้าครับ
เอาใหม่พ่อเอาขออีกสักรอบครับพ่อครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่แปดหนึ่ง
ครับผม
แปดสี่เข้าเข้าจำได้เขียนแล้วทันไหมครับ
ครับโอเคครับผม
พ่อมินมาท่านนะครับพ่อมินคนนอนนาครับ
พ่อ พ่อมีนคนนอนนา
โอ้ คนนอนนา
ครับผม
ก็คือว่าใครอยากเรียนสูตรนี่สามารถทักหาคุณพ่อได้เนาะ
นี่ถ้าหาว่าแบบว่าที่ที่แจกเป็นวิทยาทานครับเฮ็ดเจ้าคนเดียวมาโดนแล้วนะครับ
โอ้คืออยากแบ่งปันนะพ่อเนาะอยากให้แบ่งปันสูตรให้คนอื่นเขาได้เรียนรู้ด้วยนะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ครับผมครับผมโอ้ยถ้าถ้าอยู่ใกล้นะลูกจะไปเรียนด้วยนะพ่อนี่
ผู้ใด
อยู่ไสกันนี่
เออว่างๆมาก็ได้มาหาน้องเขยก็ได้น้องเขยคนหนองหานที่กันอยู่
จังหวัดใด
โอ้แล้วพ่อไม่มาบ้างเหรอครับผม
นี่ครับ แบบว่าผมมีรถส่วนตัวนะครับ
อ๋อ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยว ยังไงถ้า FC อยากไปเรียนด้วยก็ให้ FC ทักหาคุณพ่อเนาะ
ครับผมมีมีหลายบริษัทของลูกครับ หลายอยู่แล้วที่
ครับผม
สี่แสนกว่าคน
ครับ
ครับยังไงก็ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะครับผมจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ของคุณพ่อเนาะ
ที่เรียกออกให้ง่ายกว่านี้ครับบอก
สูตรนี้คือพ่ออยากให้ลงด่วนเลยเหรอครับพ่อ
มันแม่น
ครับผม มืออื่นมือหือก็ได้มือไหนสองสามมื้อ
เดี๋ยวลูกลงให้วันนี้เลยพ่อเอา
วันนี้ก็ได้ครับเวลาก็เป็นครับคือที่ได้เปิดเบื้องนี่ครับ
โอ้จะได้เปิดดูนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาคุณพ่อมินนะครับ คือคนนอนนานะครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
จ้า
เอาเดี๋ยวลูกจะรีบลงให้คุณพ่อนะครับนะ
ลงด่วนเลย
ครับผมที่หลวงวันไหนครับว่า
วันนี้แหละครับ พ่อเดี๋ยวลูกลงให้วันนี้เลยนะครับ
พ่อใจฮ้อน
ครับผม
ครับผมโอ้คุณพ่อนี่ใจร้อนเนาะ เอา FC ครับผมคุณพ่อก็บอกให้ลงให้ด่วนๆเลยนะครับเนาะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอ่อคุณพ่อมินค้นนอนหน้านะครับ สูตรนี้ก็ทำมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆแล้วนะครับ FC ครับคือคุณพ่อก็อยากจะเอ่อยังไงเขาก็อยากแจกสูตรนะครับเนาะครับก็ลองทักหาท่านดูนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ